สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อสุขภาพที่สำคัญอย่างยิ่งยวดครับ ในยามค่ำคืนที่เรานอนเอกเขนกายอย่างสบายอยู่บนเตียง เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ห้วงนิทานแสนหวานนั้น จริงๆแล้วร่างกายของเราไม่ได้พักผ่อนอย่างสมบูรณ์นะครับ ร่างกายของเราเปรียบเสมือนยามรักษาการผู้ซื่อสัตย์ที่สุดที่คอยเฝ้าระวังให้เราอย่างเงียบๆและในบางครั้ง เขาก็จะพยายามส่งสัญญาณเตือนภัยบางอย่างมาให้เราทราบ และสัญญาณเตือนที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ก็คือลิ่มเลือดครับ หลายคนพอได้ยินคำว่าลิ่มเลือดสองคำนี้ ปฏิกิริยาแรกก็คือ เอ๊ะ นั่นมันเป็นโรคของคนแก่ไม่ใช่หรอ ร่างกายฉันยังแข็งแรงดีอยู่เลย ไม่เกี่ยวกับฉันหรอก หากคุณก็คิดแบบนี้อยู่ล่ะ ก็ คงต้องตั้งใจดูวิดีโอนี้ให้ดีแล้วล่ะครับ ความจริงแล้วเจ้าตัวปัญหานามว่าลิ่มเลือดนี้ไม่เคยเลือกเหยื่อเลยครับ ไม่ว่าคุณจะหนุ่มสาวหรือสูงวัย ในปัจจุบันนี้คนหนุ่มสาวที่ดูเหมือนจะสุขภาพดีหลายคน ว่าที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์พนักงานออฟฟิศที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานในแต่ละวัน หรือแม้กระทั่งเหล่านกฮูกที่คุ้นชินกับการนอนดึกตื่นสาย ทุกคนล้วนอาจตกเป็นเป้าหมายของมันได้โดยไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่การขู่ให้กลัวเกินจริงนะครับ ข้อมูลจากวารสารการแพทย์ระดับโลกอย่าง The Lancet Global Health ระบุว่าในแต่ละปีทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองที่เกิดจากลิ่มเลือดมากกว่า สิบ ล้านคน ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเหตุการณ์ร้ายแรงที่ถึงแก่ชีวิตนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนหรือช่วงเช้ามืด ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น นั่นก็เพราะว่าเมื่อเรานอนหลับร่างกายจะอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างนิ่ง การไหลเวียนของเลือดจะช้าลง ซึ่งนี่เองที่เป็นการเปิดโอกาสให้ลิ่มเลือดก่อตัวขึ้นได้ และอันตรายที่ซ่อนเร้นเหล่านี้มักจะเผยตัวออกมาได้ง่ายที่สุดในขณะที่เรานอนหลับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านให้เข้าใจถึงสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ร่างกายส่งออกมาในขณะที่เรานอนหลับ หากคุณมีอาการผิดปกติ ห้า อย่างที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ขณะนอนหลับ ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือนอันตรายจากลิ่มเลือดก็เป็นได้ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณใส่ใจในสุขภาพของตัวเอง และคนในครอบครัวอย่างแท้จริง โปรดกดปุ่มติดตาม subscribe ด้านล่าง และเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์ในอนาคตที่นี่ เราจะนำเสนอ แต่ความจริงด้านสุขภาพที่สื่อกระแสหลักไม่ค่อยบอกคุณอย่างตรงไปตรงมา หากคุณชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปัน โปรดพิมพ์เลขหนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจอันอบอุ่นให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อไป หากคุณหรือคนในครอบครัวกำลังประสบปัญหานี้อยู่ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้เช่นกัน ผมจะพยายามตอบคำถามของคุณให้ดีที่สุดครับ เอาล่ะครับ กลับมาที่หัวข้อของเราในวันนี้ ก่อนที่เราจะไปเปิดเผยสัญญาณเตือนอันตราย ห้า ประการจากลิ่มเลือด เรามาใช้เวลาทำความเข้าใจปัญหาพื้นฐานกันก่อนว่า ลิ่มเลือดคืออะไรกันแน่ เราสามารถจินตนาการว่ามันเหมือนกับท่อน้ำในบ้านของคุณครับ ในสภาวะปกติเลือดจะไหลเวียนอย่างมีความสุขในหลอดเลือดของเรา เหมือนกับลำธารสายเล็กๆที่ใสสะอาดและไหลคล่อง แต่ถ้ามีปัจจัยบางอย่างเข้ามาก่อกวน สถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไป เช่น เลือดของคุณมีความหนืดข้นขึ้นเหมือนโจ๊กหนึ่งชาม เพราะพฤติกรรมการกินอาหารมันๆ หรือขาดการออกกำลังกาย หรือผนังหลอดเลือดของคุณได้รับความเสียหายจนไม่เรียบเนียนอีกต่อไป จากสาเหตุต่างๆ เช่น ความดันโลหิตสูง หรือน้ำตาลในเลือดสูง เมื่อนั้นเกล็ดเลือด ซึ่งเป็นช่างซ่อมประจำร่างกายที่มีหน้าที่หยุดเลือด ก็จะถูกระดมพลมารวมตัวกันอย่างรวดเร็ว นนบริเวณที่เสียหายเพื่อพยายามซ่อมแซมรอยรั่ว พวกมันจะทำงานร่วมกับปัจจัยการแข็งตัวของเลือดอื่นๆ ก่อตัวขึ้นเป็นก้อนเลือดเล็กๆ ซึ่งนี่แหละครับคือ ลิ่มเลือด สมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกา American Heart Association ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าการก่อตัวของลิ่มเลือดมักเกี่ยวข้องกับปัจจัยสำคัญ สาม ประการ ซึ่งในทางการแพทย์เรียกว่าปัจจัย สาม ประการของ Virchow Virchow's Triad ได้แก่ หนึ่ง เลือดอยู่ในภาวะแข็งตัวง่าย หรือก็คือเลือดมีความหนืดข้นเกินไป สอง การไหลเวียนของเลือดช้าลงหรือหยุดนิ่ง สาม ผนังด้านในของหลอดเลือดได้รับความเสียหาย เมื่อปัจจัยทั้งสามนี้มาเจอกันและทำงานร่วมกัน ลิ่มเลือดก็จะถูกสร้างขึ้นมาได้ง่ายมาก หากก้อนเลือดเหล่านี้อยู่นิ่งๆ กับที่ก็อาจจะยังไม่เป็นไร อย่างมากก็แค่ส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนเลือดในบริเวณเล็กๆ เฉพาะจุดนั้น แต่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือการที่มันเกิดอาการงอนแล้วหลุดลอยออกไป เมื่อมันหลุดออกมา มันจะกลายเป็นระเบิดเคลื่อนที่ที่ลอยไปตามกระแสเลือดและพุ่งชนไปทั่ว หากมันวิ่งไปถึงหลอดเลือด แดงโคโรนารีที่ทำหน้าที่ส่งเลือดไปเลี้ยงหัวใจ ก็อาจทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจ ตายเฉียบพลันที่อันตรายถึงชีวิตได้ หากมันไปอุดตันหลอดเลือดในปอด ก็จะทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดที่ร้ายแรง หากมันพุ่งขึ้นสู่สมอง ก็จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าสโตรก นั่นเองครับ โดยสรุปแล้วลิ่มเลือดแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ คือ ประเภทที่หนึ่ง ลิ่มเลือดในหลอดเลือดแดง arterial thrombosis ลิ่มเลือดชนิดนี้ชอบไปเกาะตัวอยู่ในหลอดเลือดสมอง และหลอดเลือดแดงโคโรนารี เมื่อมันอุดตันในบริเวณเหล่านี้ ผลที่ตามมาจะร้ายแรงเกินคาดคิด และเป็นอันตรายต่อชีวิตโดยตรง ประเภทที่สอง ลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำ venous thrombosis ชนิดนี้ส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในหลอดเลือดดำ ส่วนลึกบริเวณขาของเรา อย่าได้ดูถูกมันเชียวนะครับ เพราะเมื่อมันหลุดลอยออกไปก็มีความเป็นไปได้ที่จะวิ่งขึ้นไปถึงปอด และทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดที่สามารถฆ่าชีวิตได้ในทันที และทำไมคนในยุคปัจจุบันถึงดูเหมือนจะเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายกว่าคนในสมัยก่อน สาเหตุเบื้องหลังนั้นเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและพฤติกรรมในยุคใหม่ของเราอย่างแยกไม่ออกครับ การนั่งนิ่งเป็นเวลานาน ลองนึกภาพคนที่ต้องเดินทางไกลๆที่ต้องนั่งบนเครื่องบินหรือรถไฟเป็นเวลาหลายชั่วโมงหรือพนักงานออฟฟิศอย่างเราๆที่มักจะนั่งติดเก้าอี้แทบทั้งวันในสถานการณ์เช่นนี้การไหลเวียนเลือดบริเวณขาส่วนล่างของเราจะช้าลงอย่างมากกระแสเลือดจะเหมือนลำธารที่ใกล้จะแห้งขอดไหลไม่สะดวกซึ่งทำให้ลิ่มเลือดฉวยโอกาสก่อตัวขึ้นได้ง่ายเป็นพิเศษวารสารการแพทย์อันทรงเกียรติของอังกฤษ British Medical Journal ได้ตีพิมพ์งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนที่นั่งทำงานเกินวันละแปด ชั่วโมงมีความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือด ดำสูงกว่าคนที่เคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำถึงประมาณสองเท่า พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ดีต่อสุขภาพคนที่ชอบทานอาหารไขมันสูงน้ำตาลสูงเป็นประจำเช่นไก่ทอดหอมกุ้นหรือเค้กที่หวานจนเลี่ยน ประกอบกับการสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ความหนืดของเลือดในร่างกายเราก็จะพุ่งสูงขึ้นปรี๊ดกลายเป็นเหมือนน้ำแกงข้นๆนอกจากนี้สำหรับเพื่อนๆที่อดนอนเป็นประจำและมีความเครียดสูง หลอดเลือดของเราในสภาวะเช่นนี้ก็จะเปรียบเสมือนสะพานเก่าที่ขาดการซ่อมบำรุงจะเปราะบางลงอย่างมากและลิ่มเลือดก็จะมาเยือนได้ง่ายขึ้นผลกระทบจากโรคบางชนิดหรือหลังการผ่าตัดหากคุณป่วยเป็นโรคเรื้อรังอย่างเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงอยู่แล้วหรือเพิ่งผ่านการผ่าตัดและอยู่ในช่วงพักฟื้นสภาพแวดล้อมภายในร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็สามารถกระตุ้นให้เกิดลิ่มเลือดได้ง่ายเช่นกัน ยกตัวอย่าง ผู้ป่วยเบาหวานภาวะน้ำตาลในเลือดสูงที่ไม่คงที่เป็นเวลานานจะทำลายหลอดเลือดอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เท่ากับเป็นการวางกับระเบิดไว้รอให้ลิ่มเลือดก่อตัวขึ้นนั่นเอง เมื่อเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้แล้วเราก็จะเข้าใจได้ดีขึ้นว่าทำไมอาการผิดปกติขณะนอนหลับจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อไปนี้เราจะมาเปิดเผยสัญญาณเตือนจากลิ่มเลือดห้าประการขณะนอนหลับที่คุณต้องรู้ให้ได้ครับสัญญาณเตือนที่หนึ่งขาบวมปวดหรือเป็นตะคริวข้างเดียวในตอนกลางคืน คุณกำลังหลับสบายๆอยู่ดีๆ กลางดึกก็รู้สึกว่าขาข้างหนึ่งย้ำนะครับว่าขาข้างเดียวไม่ใช่สองข้างพร้อมกันขาข้างนั้นเกิดอาการบวมจับดูอาจจะรู้สึกอุ่นๆร่วมกับมีอาการปวดเหมือนถูกรัดแน่นๆบางครั้งก็เกิดเป็นตะคริวกระทันหันจนคุณต้องสะดุ้งตื่นจากความฝันอาการเช่นนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นอาการบ่งชี้ของภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึกที่ขา Deep Vein Thrombosis อย่างที่เราได้กล่าวไปข้างต้น เมื่อคนเราอยู่นิ่งเป็นเวลานานการไหลเวียนของเลือดที่ขากลับสู่หัวใจจะถูกขัดขวางเลือดจะคั่งอยู่ที่ขาทำให้เกิดอาการบวมและปวดได้ และในตอนกลางคืนที่เรานอนนิ่งๆเป็นเวลานานสถานการณ์เช่นนี้ก็จะยิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายคนสามกลุ่มต่อไปนี้ ต้องให้ความสนใจกับอาการนี้เป็นพิเศษกลุ่มที่หนึ่งผู้ที่นั่งนิ่งเป็นเวลานานเช่นพนักงานออฟฟิศคนขับรถทางไกล เป็นต้น กลุ่มที่สอง หญิงตั้งครรภ์คำที่ใหญ่ขึ้นทุกวัน จะไปกดทับหลอดเลือดที่ขาทำให้การไหลเวียนเลือดได้รับผลกระทบ กลุ่มที่สาม ผู้ป่วยที่เพิ่งผ่านการผ่าตัด ร่างกายจะค่อนข้างอ่อนแอ และมีการเคลื่อนไหวน้อยลงมาก จัดเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง ต่อการเกิดลิ่มเลือดจากข้อมูลของสมาคมโลหิตวิทยา แห่งสหรัฐอเมริกา American Society of Hematology ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ ส่วนลึกที่ขามีอาการในระยะแรกคือ ขาบวม ปวด หรือเป็นตะคริวในตอนกลางคืนข้างเดียว ดังนั้นหากเกิดอาการเช่นนี้อย่าคิดว่าเป็นเพียงเพราะท่านนอนไม่ดีหรือขาดแคลเซียมเด็ดขาดต้องตื่นตัวและระมัดระวังให้ดีครับ สัญญาณเตือนที่ สอง แน่นหน้าอก หายใจลำบาก หรือสำลักจนตื่นกลางดึก ในขณะที่คุณกำลังหลับฝัน คุณรู้สึกเหมือนมีหินก้อนใหญ่น้ำหนักพันกิโลกรัมกดทับอยู่บนหน้าอก หายใจไม่ออกจนถึงขั้นสำลักและตื่นขึ้นมากลางดึกต้องเอ่อรีบลุกขึ้นมานั่งหอบหายใจอย่างแรงอยู่พักใหญ่กว่าอาการจะทุเลาลง หากคุณเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ ต้องระวังภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอด pulmonary embolism ซึ่งเป็นโรคที่อันตรายอย่างยิ่งยวด การเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดส่วนใหญ่ มีสาเหตุมาจากลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำส่วนลึกที่ขาที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ หลุดลอยออกมา เจ้าระเบิดที่หลุดออกมานี้จะลอยไปตามกระแสเลือดจนถึงปอด แล้วปั้ง เข้าไปอุดตันหลอดเลือดแดงปอดที่ทำหน้าที่ส่งเลือดไปเลี้ยงปอด ซึ่งก็เท่ากับเป็นการเบรกกระทันหันระบบไหลเวียนเลือดในปอดของเรา ร่างกายจะขาดออกซิเจนในทันที ซึ่งอันตรายมากในกรณีที่รุนแรงอาจทำให้เสียชีวิตเฉียบพลันได้ วารสารการแพทย์อันทรงเกียรติอย่าง The New England Journal of Medicine ชี้ว่าภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดแบบเฉียบพลัน หากไม่ได้รับการรักษาทันท่วงที อัตราการเสียชีวิตอาจสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากได้รับการรักษาด้วยยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดอย่างมีประสิทธิภาพภายในช่วงนาทีทอง หก ชั่วโมง หลังเกิดอาการอัตราการเสียชีวิตจะลดลงอย่างมากเหลือเพียง ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นประสบการณ์การสำลักจนตื่นกลางดึกนี้ ถือเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือที่เร่งด่วนที่สุดที่ร่างกายกำลังส่งถึงคุณอย่างแน่นอนครับ สัญญาณเตือนที่ สาม ปัสสาวะบ่อยผิดปกติในตอนกลางคืน โดยทั่วไปแล้วผู้ใหญ่อย่าง เราจะไม่ลุกขึ้นมา ปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยนัก ปกติจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสอง ครั้ง แต่ ถ้าคุณสังเกตว่าช่วงนี้ตัวเองลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนบ่อยขึ้นอย่างกระทันหัน จนส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอน หรือที่ร้ายแรงกว่านั้นคือคุณอาจพบว่า สีของปัสสาวะผิดปกติไป เช่น มีสีแดงหรือสีคล้ำ แม้ว่าสถานการณ์นี้จะพบได้ไม่บ่อยนัก แต่ก็ต้องระวังว่าอาจเป็นเพราะลิ่มเลือดกำลังส่งผล กระทบต่อไตของเราอยู่หรือไม่ ไตของเราก็ต้องการเลือดที่เพียงพอมาหล่อเลี้ยงเช่นกัน หากหลอดเลือดแดงไตที่ทำหน้าที่ส่งเลือดไปเลี้ยงไตถูกลิ่มเลือดอุดตันหรือตีบแคบลง ไตก็จะได้รับเลือดไม่เพียงพอ การทำงานของไตก็จะได้รับผลกระทบ ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนได้ วารสารโรคไตแห่งสหรัฐอเมริกา American Journal of Kidney Diseases ได้ชี้ว่าภาวะหลอดเลือดแดงไตตีบหรือมีลิ่มเลือดอุดตันจะทำให้ไตได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอ ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดอาการปัสสาวะบ่อยและปัสสาวะผิดปกติได้ หากคุณพบว่าตัวเองปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยขึ้นอย่างกระทันหัน และมีอาการไม่สบายอื่นๆร่วมด้วย เช่นปวดเอว อ่อนเพลีย ควรไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจการทำงานของไตและค่าที่เกี่ยวข้องกับลิ่มเลือดโดยเร็วที่สุด อย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาดครับ สัญญาณเตือนที่สี่ ตื่นนอนตอนเช้า แล้วมีอาการเวียนศีรษะ มือเท้าชา ทุกเช้าพอลืมตาตื่นขึ้นมา ก็รู้สึกเวียนศีรษะ บ้านหมุน เหมือนมีดาวเล็กๆ ระยิบระยับอยู่ตรงหน้า หรืออาจมีอาการตามัว มองเห็นไม่ชัดอยู่ สองถึงสาม วินาที พร้อมกันนั้นก็รู้สึกชามือ ชาเท้า เหมือนมีมดตัวเล็กๆ นับไม่ถ้วนไต่อยู่ หากสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าลิ่มเลือดได้ส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองของเราอย่างเงียบๆแล้ว สมองคือศูนย์บัญชาการของร่างกายเราทั้งหมด จึงต้องการเลือดและออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงในระดับที่สูงเป็นพิเศษหากมีลิ่มเลือดอยู่ในหลอดเลือดสมองเป็นเวลานานแม้จะยังไม่อุดตันโดยสมบูรณ์ ก็จะทำให้สมองได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอ อาการเวียนศีรษะและชาเมื่อตื่นนอนตอนเช้านี้ ในทางการแพทย์อาจเป็นอาการของภาวะที่เรียกว่าสมองขาดเลือดชั่วคราว Transient Ischemic Attack หรือ ที ไอ เอ อย่าได้ดูถูกเจ้า ที ไอ เอ นี้เด็ดขาดนะครับ เพราะมันถูกขนานนามว่าเป็นสโตรกน้อย Mini Stroke และเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญที่สุดก่อนที่สโตรกใหญ่ Major Stroke ของจริงจะมาเยือน เหมือนกับก่อนพายุจะมาก็มักจะมีเมฆดำและฟ้า และเป็นสัญญาณเตือน จากงานวิจัยของวารสาร The Lancet Neurology พบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง เคยมีอาการของ ที ไอ เอ เช่น เวียนศีรษะตอนเช้าหรือแขนขาชา ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนที่จะเกิดอาการจริง ดังนั้นการจับสัญญาณนี้ให้ได้ และรีบเข้าไปจัดการแต่เนิ่นๆก็เท่ากับเป็นการซื้อเวลาอันมีค่าในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองให้กับตัวเองครับ สัญญาณเตือนที่ ห้า ไอบ่อยขณะนอนหลับหรืออาจมีอาการไอเป็นเลือด ช่วงนี้คุณไม่ได้เป็นหวัด คอก็ไม่เจ็บ แต่พอตกกลางคืนล้มตัวลงนอนกลับไอไม่หยุด และส่วนใหญ่เป็นการไอแห้งๆที่น่ากลัวกว่านั้น คือ บางครั้งอาจมีเสมหะปนเลือดหรือไอออกมาเป็นเลือดสดๆเลยทีเดียว สถานการณ์เช่นนี้ก็ต้องระวังอย่างยิ่งว่าอาจมีลิ่มเลือดอยู่ในปอดแล้วหรือไม่ เมื่อลิ่มเลือดไปอุดตัน หลอดเลือดแดงปอด จะทำให้การไหลเวียนเลือดในปอด เกิดอุปสรรค ถุงลมในปอด ไม่ได้รับเลือดไปเลี้ยงอย่างเพียงพอ อาจทำให้เกิดภาวะขาดเลือดเฉพาะที่หรือถึงขั้นเนื้อเยื่อตายได้ สถานการณ์เช่นนี้จะไปกระตุ้นทางเดินหายใจของเราทำให้เกิดอาการไออย่างต่อเนื่อง หากอาการรุนแรงเนื้อเยื่อที่ตายแล้วหลุดหลอกออกมา ก็อาจเกิดอาการไอเป็นเลือดได้ คนสามกลุ่มต่อไปนี้ต้องให้ความสนใจกับอาการนี้เป็นพิเศษ กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ที่นอนติดเตียงเป็นเวลานาน ร่างกายเคลื่อนไหวน้อย การไหลเวียนเลือดช้า กลุ่มที่สอง ผู้ป่วยที่เพิ่งผ่านการผ่าตัด ร่างกายมีภูมิต้านทานต่ำ และอยู่ในช่วงพักฟื้น กลุ่มที่สาม หญิงตั้งครรภ์และหลังคลอด ร่างกายอยู่ในช่วงเวลาที่พิเศษอย่างยิ่ง วารสาร European Respiratory Journal ชี้ว่าในกลุ่มผู้ป่วยภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอด อัตราการเกิดอาการไอเป็นเลือด และไอแห้งต่อเนื่องในตอนกลางคืนอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากคุณมีอาการไอตอนกลางคืนโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือถึงขั้นไอเป็นเลือด อย่าลังเลเด็ดขาด ต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจทันทีครับ เมื่อได้รับฟัง ห้า สัญญาณเตือนข้างต้นแล้ว เชื่อว่าทุกท่านคงจะเข้าใจถึงอันตรายของลิ่มเลือดได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วในชีวิตประจำวันเราควรทำอย่างไร เพื่อป้องกันลิ่มเลือดอย่างมีประสิทธิภาพไม่เปิดโอกาสให้ฆาตกรเงียบรายนี้เข้ามาทำร้ายเราได้ จริงๆแล้ววิธีการนั้นอยู่ในพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานี่เองครับ หนึ่ง สร้างพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ดี ขยับร่างกาย อย่าปล่อยให้เลือดหลับชีวิตคือการเคลื่อนไหว คำพูดนี้เป็นความจริงแท้แน่นอนครับ สมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกาแนะนำให้ผู้ใหญ่อย่างเราออกกำลังกายแบบแอโรบิกระดับปานกลางอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที อะไรคือระดับปานกลาง เช่นการเดินเร็ว คุณอาจจะไปเดินแกว่งแขนเร็วๆ ในสวนสาธารณะหลังอาหารเย็นสัก สามสิบ นาที หรือไปว่ายน้ำยืดเส้น ยืดสายในน้ำอย่างอิสระเล่นโยคะ ทำท่ายืดเหยียดและบิดตัวต่างๆ ก็สามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้เป็นอย่างดี การออกกำลังกายจะทำให้เลือดของเราไหลเวียนได้ดีขึ้น เหมือนเป็นการเติมชีวิตชีวาให้กับลำธารสายเลือดของเรา ลิ่มเลือดก็จะไม่ก่อตัวได้ง่าย หลีกเลี่ยงการนั่งนานๆ ปลดปล่อยร่างกายเป็นเวลา สำหรับเพื่อนๆ ชาวออฟฟิศต้องจำหลักการหนึ่งไว้ให้ขึ้นใจ คือทุกๆหนึ่งชั่วโมงควรลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวร่างกาย ห้าถึงสิบ นาที คุณอาจจะลุกไปดื่มน้ำเดินเล่นในออฟฟิศหรือทำท่ายืดเหยียดง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่ต้องเดินทางไกล ก็อย่าลืมลุกขึ้นเดินไปมาในจุดพักรถหรือตามทางเดินเป็นครั้งคราว เพื่อยืดเส้นยืดสายให้เลือดที่ขาสามารถไหลเวียนได้อย่างสะดวกจำงานวิจัยของ British Medical Journal ได้ไหมครับ การกระทำเล็กๆน้อยๆนี้สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดของคุณลงได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว เลิกบุหรี่และจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์มอบสภาพแวดล้อมที่สะอาดให้หลอดเลือด สารอันตรายอย่างนิโคตินในบุหรี่เปรียบเสมือนปีศาจตัวน้อยๆที่จะเข้าไปทำลายผนังด้านในของหลอดเลือดโดยตรงทำให้หลอดเลือดเต็มไปด้วยบาดแผลพรุนไปหมดลิ่มเลือดก็จะไปเกาะตัวตามบริเวณที่เสียหายเหล่านี้ได้ง่ายเป็นพิเศษ ดังนั้นเพื่อสุขภาพหลอดเลือดของคุณโปรดตัดสินใจเลิกบุหรี่ให้เด็ดขาดส่วนแอลกอฮอล์ก็ควรดื่มให้น้อยที่สุดเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่แข็งแรงและสะอาดให้กับหลอดเลือดครับ สอง ปรับเปลี่ยนโครงสร้างอาหารเพื่อสุขภาพ ลดอาหารมันและของหวานไก่ทอดมันเยิ้มขนมกรุบกรอบเค้กหวานเจี๊ยบแม้จะรสชาติยั่วยวนแต่การทานมากเกินไปจะทำให้เลือดของเราหนืดข้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนเทกาวลงไปในหลอดเลือดดังนั้นในชีวิตประจำวันต้องควบคุมปากให้ดี พยายามทานอาหารเหล่านี้น้อยลงเพื่อลดความหนืดของเลือดเพิ่มภารโรงทำความสะอาดหลอดเลือดอย่างโอเมก้าสามปลาทะเลน้ำลึกเช่นแซลมอนและถั่วบางชนิดอุดมไปด้วยไขมันดีที่เรียกว่าโอเมก้าสามซึ่งเปรียบเสมือนยามรักษาความปลอดภัยตัวน้อยของหลอดเลือดสามารถช่วยต้านการอักเสบและต้านการเกิดลิ่มเลือดได้งานวิจัยในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition ระบุว่าการบริโภคไขมันโอเมก้าสามประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตรต่อวัน สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อเจือจางเลือด การดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันเป็นวิธีป้องกันลิ่มเลือดที่ง่ายและประหยัดที่สุดสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริการระบุว่า ผู้ใหญ่ต้องการน้ำประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สอง ศูนย์ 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 มิลลิลิตรต่อวันน้ำที่เพียงพอจะช่วยเจือจางเลือดลดความเข้มข้นและทำให้เลือดไหลเวียนในหลอดเลือดได้สะดวกขึ้นอย่ารอให้รู้สึกกระหายน้ำแล้วค่อยดื่มนะครับปกติก็ควรจิบน้ำบ่อยๆเพื่อให้ร่างกายชุ่มชื้นอยู่เสมอ สาม ใส่ใจสัญญาณจากร่างกายอย่างใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงสูงควรตรวจสุขภาพเป็นประจำหากคุณป่วยเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือมีภาวะอ้วนอยู่แล้วคุณก็คือกลุ่มเสี่ยงสูงต่อการเกิดลิ่มเลือดแนวทางของ American Thoracic Society แนะนำว่า กลุ่มคนเหล่านี้ควรไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจอัลตราซาวด์หลอดเลือดปีละครั้งเหมือนเป็นการเช็คสุขภาพหลอดเลือด ดูว่ามีคราบพลักหรือร่องรอยของลิ่มเลือดหรือไม่การตรวจพบเร็วและรักษาเร็วจะช่วยหลีกเลี่ยงผลกระทบร้ายแรงต่างๆได้ เมื่อมีอาการให้รีบไปพบแพทย์ทันทีทันทีที่ร่างกายของคุณปรากฏอาการที่เกี่ยวข้องกับลิ่มเลือดที่เราได้กล่าวไปข้างต้นไม่ว่าจะเป็นอาการขาบวมข้างเดียวแน่นหน้าอกโดยไม่ทราบสาเหตุตื่นมาแล้วเวียนศีรษะเป็นต้นอย่าได้วินิจฉัยโรคด้วยตัวเองและอย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาดต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีในเวลาที่เร็วที่สุดให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญช่วยค้นหาสาเหตุของปัญหาและทำการรักษาอย่างทันท่วงที่เพื่อกำจัดเจ้าโมเลกุลอันตรายอย่างลิ่มเลือดนี้ตั้งแต่เนิ่นๆครับเอาล่ะครับวันนี้เราได้พูดคุยเจาะลึกในหัวข้อลิ่มเลือดกันไปแล้วในช่วงท้ายของวิดีโอ เรามาสรุปประเด็นที่สำคัญที่สุดกันอีกครั้งนะครับประการแรกเราต้องจำไว้ว่าลิ่มเลือดซึ่งเป็นหนาตกเงียบนี้ไม่ได้เป็นโรคสำหรับผู้สูงอายุเท่านั้นแต่มันสามารถแฝงตัวอยู่ในร่างกายของใครก็ได้โดยเฉพาะเพื่อนๆที่นั่งนิ่งเป็นเวลานานและมีพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษสิ่งที่สำคัญที่สุดคือร่างกายของเราโดยเฉพาะในยามค่ำคืนขณะนอนหลับจะส่งสัญญาณเตือนอันล้ำค่ามาให้เราตั้งแต่อาการขาบวมข้างเดียวในตอนกลางคืนการแน่นหน้าอกสำลักจนตื่นกลางดึกไปจนถึงการเวียนศีรษะมือชาเมื่อตื่นนอนตอนเช้าหรือแม้กระทั่งการปัสสาวะบ่อยและไอบ่อยในตอนกลางคืนโดยไม่ทราบสาเหตุสัญญาณทั้งห้าประการนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งก็อาจเป็นสัญญาณว่าลิ่มเลือดกำลังคืบคลานเข้ามา เราต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังและให้ความสำคัญกับมัน นอนที่นี้อยากจะย้ำเตือนเพื่อนๆผู้สูงอายุเป็นพิเศษว่าอย่าได้เหมารวมว่าอาการผิดปกติเหล่านี้เป็นเพียงเพราะแก่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆทุกอย่างในร่างกาย คือการที่ร่างกายกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อเตือนเราว่าสุขภาพอาจมีปัญหาการเพิกเฉยต่อสัญญาณเหล่านี้ก็เท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้โรคร้ายเข้ามาทำร้ายเราได้ จำไว้ว่าการรีบไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คและรับฟังคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคือทัศนคติที่แสดงความรับผิดชอบต่อตัวเองและครอบครัวมากที่สุดอย่าผัดวันประกันพรุ่งเด็ดขาดครับ แน่นอนว่าการที่เราพูดคุยกันในหัวข้อนี้วันนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้ทุกท่านรู้สึกกังวลหรือหวาดกลัว แต่ตรงกันข้าม คือเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่าเรามีอำนาจในการควบคุมอยู่ในมือ แม้ว่าลิ่มเลือดจะน่ากลัวแต่มันก็สามารถป้องกันได้ในระดับที่สูงมาก เริ่มตั้งแต่วันนี้ลุกขึ้นมาเดินให้บ่อยขึ้น หลีกเลี่ยงการนั่งนานๆในด้านอาหารการกินให้ทานอาหารสอนมากขึ้น ลดของมันและของหวานลง ดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันเพื่ออาบน้ำให้กับเลือดของเรา การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเหล่านี้ เมื่อทำสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งให้กับหลอดเลือดของเราได้ครับ โปรดจำไว้ว่าสุขภาพคือรากฐานที่สำคัญที่สุดในการมีความสุขในชีวิตวัยเกษียณดูแลตัวเอง เริ่มต้นจากการรับฟังเสียงของร่างกาย ใช้ชีวิตอย่างกระตือรือร้น และเป็นวิทยาศาสตร์เพื่อรักษาสุขภาพของเราเชิงรุก ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีหลอดเลือดที่แข็งแรงและโล่งสะอาด และมีความสุขกับทุกๆวันที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตนะครับ หากคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณจริงๆ โปรดอย่าลังเลที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและโปรดแชร์ต่อไปยังผู้ใหญ่ที่คุณห่วงใยและรัก หากคุณต้องการรับคำแนะนำด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงอย่างต่อเนื่อง โปรดกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ